โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง prinandplai ก็วันนี้เราจะมา react เพลงที่มีคนขอกันเข้ามานะ ก็คือเพลง I am not sorry ของ Trinity ใน Showcase Stage 2 นะ ผมมาหายไปหลายวันเลยก็คือจริงๆอ่ะวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมผมอาจจะต้องไปฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้ผมก็ต้องไปเคลียร์งาน แล้วก็พอถึงเวลาจริงๆก็ฉีดวัคซีนก็เลื่อนนะ ก็ฉีดวัคซีนก็เลื่อนนะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำก็เลยมาอัดวันนี้แทนวันนี้ก็จะเป็นวันว่างๆอีกหนึ่งวันของผม ก็ประมาณนี้ครับที่หายไปแล้วก็มีคนถามผมว่าผมเมนใคร ในคลิป Trinity ก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ทำ React มาผมอ่ะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ตามชีวิตหรือ Vlog ส่วนตัวของ Trinity นะ ถ้าตามผลงานอ่ะสำหรับผมอ่ะผมไม่ได้มีเมนเป็นใครนะ แต่แบบชอบแบบความสามารถของทุกคนเลยแต่ละคนก็จะมีความสามารถของเขาเองนะ ก็สำหรับผมก็คือจริงๆก็คือชอบวงนี้ แต่ไม่ได้เลือกเมนขนาดนั้นก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลง I'm Not Sorry เป็นไงแต่ก่อนไปนะครับ ยังไงฝากรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โอเคไปดูกัน ซึ่งจริงๆเพลงเนี้ยต้นฉบับอะ ก็มีความแบบสนุกอยู่นะ โอ้ เพลงนี้ร้อง4คน เสียงปอไอยเสียงแจ็คกี้คือแบบนุ่มจริง main vocal นะ เห็นเขาบอกมา
Live my life like this, tell me how could I miss giving you everything you deserve?
โอ้
You know I be do the most while you be back at home.
ไม่แพ้ต้นฉบับเลยนะ
I promise, baby, it could be worse. Yeah.
เดี๋ยวต้องมาดูว่าเป็นไง
Yeah.
I'm out here getting my money every day sunny. See some flame, I know, I know. Telling my chauffeur hurry up and wait. Two, two, keep it like two, two. Gonna hit that road. Whoop. You on your solo while I'm
เท่นะปอร์เช่แบบว่าเวลาเขาแรปอะ
I know you feel crazy now.
I'm sorry, no, I'm not sorry.
เติร์ด
Just getting started. My love's a party. So turn, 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 turn it up. Say turn, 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 turn it
อารมณ์แบบมันอยู่นะ
Missing you, said I forgot about missing you. I've been too busy getting my yellow, ain't got no time to be thinking about you. I've been on your mind. Put racks on my wrist till I got time.
Get down. Homegirl, look at me, what's up, what's up, what's good, what's good? Baby, right now, how long will you be my side? I'm down, chilling in town.
ผมชอบแบบช่วยกันร้องนะดีนะ มันทำให้เพลงดูแบบ
I ain't trying to hurt you, but I gonna keep 100.
มีแบบ ความเข้มของเพลง
Hurt you, but I gonna keep 100. I ain't trying to hurt you, but I gonna keep 100. You crazy now. I'm sorry, no, I'm not sorry. I'm just getting started. My life's so party. Turn, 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 turn it up.
อ๋อช่วยกันร้อง
Turn, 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 turn it up. I'm sorry, no, I'm not sorry. I'm just getting started. My life's so party. Turn, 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 turn it up. You know I'm turn, turn, turn.
ไม่ได้ฟังสี่คนร้องมานานแล้วนะ
I ain't thinking about you, no, I ain't thinking about you. Girl, I ain't fronting, I'm really something, just speaking the truth. Girl, you be lying if you say you don't see me now. Watch me go on and I'm fool. Hear me when I say,
ผมว่าเป็นกลุ่มที่entertain ดีอยู่นะสำหรับผมนะ ทีมดนตรีเขาก็ดีนะผมว่า
Hands up, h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 ands up. One, two, three, go.
I'm sorry, no, I'm not sorry. I'm just getting started and my life's so party. Turn, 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 turn it up. Turn, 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 turn it up.
ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับเพลง I'm Not Sorry นะซึ่งกับต้นฉบับอ่ะมันอันนี้มันเป็นการแบบเหมือนแบบเล่นสดแล้วรู้สึกว่าแบบเขาก็พอร้อง4คนอ่ะแบบเหมือนแบบมี energy บางอย่างที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบเพลงมันมีความเข้มขึ้นแล้วแบบ4คนคือแบ่งลายแบ่งช่วงกันดีมากเลยนะแล้วก็ท่อนประสานเพลงดูแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีความแบบ ดูน่าติดตามแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะมีช่วง gap ของดนตรีที่ดนตรีโซโล่อะช่วงนั้นมันจะเหมือนเป็นแบบ air gap นิดนึงซึ่งเขาก็พยายามจะแบบทำให้คนมีส่วนร่วมแบบ บอกให้แบบ put your hands up อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเพลงเนี้ยดนตรีก็ดีนะของเดิมอ่ะซึ่งดนตรีก็หนักอยู่แล้วก็เสียงน้องๆก็แบบ ไปตามเพลงทำให้เพลงมันดูแบบมีพลังก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะไม่รู้ทุกคนคิดเห็นยังไงแต่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สนุกแล้วก็แบบ4คนแบบทำให้เพลงมันน่าสนใจนะก็ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันแล้วก็ใครอยากขอเพลงอะไรขอมาได้เลยนะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโอเคแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันโอเคบาย